ลิมนะครับถิ่นตะวันออกซึ่งจัดขึ้นที่พัทยากลางครับจังหวัดชลบุรีมีระหว่างวันที่ 16 17 และก็ 18 มกราคมนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานกันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับและช่วงนี้นะครับจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศนะครับในบูธนิทรรศการนะครับด้านข้างของเวทีซึ่งจัดเวทีนั้นอยู่ชายหาดพัทยากลางเลยทีเดียวนะครับไปดูกันว่าบูธนิทรรศการต่างๆนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีบูธอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะณเวลานี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ ข้าวหมกนะครับการทำข้าวหมกเป็นการสาธิตการทำข้าวหมกนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของเวทีแล้วก็ในส่วนของ บูธต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นบูธนิทรรศการครับสมัยกุ้มครับ ครูเฟกโซเฮงนะครับนี่แน่นอนมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ถ้ามาไม่เจอครูเฟสก็แสดงว่ามาไม่ถึงงานนี้ครับ
มาไม่ถึงพัทยา
หาตัวให้เจอเลยครับตะกี้นู่นว่าเพื่อนไปทิ้งแล้วว่ามาพัทยาไม่ยอมไปฟังคุตบะห์วันศุกร์กับผมเนี่ย
เนี่ย
มาไม่ถึง
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับมาดูกิจกรรมตอนนี้คาดว่าเป็น
ตอนนี้ก็เดินชมตามอัธยาศัยก่อนครับ
ตอนนี้เขามีข้าวหมก
นี่
สาธิตข้าวหมก
ดูหม้อข้าวหมกดูหม้อข้าวหมก
ท่านผู้ชมที่เข้ามาตอนนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพิ่มยอดชมตรงนี้นะครับใครที่เข้ามานะครับก็จะมีข้าวหมกฟรีนะ
ฟรีฟรีเพราะวันนี้วันเดียวนะวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนต้องเสียตังค์แล้วครับถ้าจะทานข้าวหมก
เข้ามาฟรี ฟรีวันนี้วันเดียว นี่
โน่ดูหม้อดูหม้อดูหม้อ
ฉะนั้นต้องรีบมาครับเอาไปดูกัน
ร้อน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 หม้อเลยครับ
นะครับนี่คือข้าวหมก แล้วก็ที่ทำอยู่นี้เป็นมัตตบะนะครับ เป็นมัตตบะ นะครับแต่ดูทีมงานข้าวหมกนิดนึง นะครับ ขออนุญาตนะครับได้ชมข้าวหมกหน่อยนะครับ นี่ข้าวหมกจากทีมงานของสจยายา
ครับ
นะครับ เซนสุรีอันนี้ ก็
อ่าฮะ
ยังไงบ้างครับข้าวหมกลองอธิบายให้ท่านผู้ชม
ก็ เป็นข้าวหมกโบราณนะครับก็สูตรโบราณ นะก็หุง ขั้นตอนว่าความยังไงความอร่อยข้าวเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าต้องควบคุมไฟ อย่างดีครับ
อันนี้เต็มหม้อเนี่ยใช้กี่ถังยังไงครับ
อ๋อถ้าเต็มหม้อนี้ก็ สี่ถัง
สี่ถัง
ใช่ใช่ใช่
ใช้เลี้ยงได้ประมาณสัก
สี่ถังก็ได้ประมาณสักเกือบเกือบ500คน
โอ้เกือบ500 คน
อ่าฮะอ่าฮะ
วันนี้มา
ใช่ใช่
แจกฟรี
ใช่แจกฟรีฟรีแล้วก็หุงสแปร์ข้างหลังอีก
นะครับวันนี้แจกฟรีนะครับเดี๋ยวทีมงานจะให้ดูนะครับทีมงานข้าวหมกด้านหลังนี้นะครับ
อ่า อันนี้หุงสแปร์ไว้ข้างหลัง
นี่ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นหม้อที่ย่อมลงมาหน่อย
ใช่ใช่
แต่กำลังหุงต่อเนื่อง นี่ครับท่านผู้ชมครับทีมงานมาดูใกล้ๆนะครับ ที่ได้ชมอยู่ตอนนี้พัทยากลางวันนี้เน้นนะครับวันนี้ก็จะได้ทานข้าวหมกฟรีนะครับอร่อยๆทีมงานสจยยานะครับเซนทุรีนะครับแล้วก็ทีมงานใหญ่มากเมื่อคืนนี้ผมได้มาปักหลักอยู่ที่นี่นะครับว่าได้เจอทีมงานของทางสจนี่เข้มแข็งมากเลยทีเดียวนะครับและในร้านข้าวหมกแล้วจะมีมัตตบะด้วยใช่ไหมครับ
โรตี
จะมีโรตีมัตตบะนะครับ
มีชีสมีผักโขม นะโรตีนี่ก็ ถ้ามาไม่ใช่มาในงานวันนี้นะฮะมาวันหลังก็อันนี้จะขายอยู่บนเทอร์มินอล21พัทยาแล้วก็เซ็นท้รัลนะครับ
โอ นี่เป็นโรตีมัตตบะที่ขึ้นห้างเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูโรตีมัตตบะหน่อยนะครับ
นะ ครับผมก็ สูตรมัตตบะเนี่ยก็เป็นมาจากอินโดนีเซียนะครับมัตตบะแล้วก็มาดัดแปลงทางใต้แล้วจะมาเป็นประเพณีของมุสลิมนะจะเยอะๆเลยก็คือทางใต้เป็นมัตตบะ
อันนี้ขายตกแผ่นละเท่าไหร่ไง
แผ่นที่จริง เราห้างเทอร์มินอลขายไม่แพงครับแผ่น30กว่าบาทเองครับ
โอ้นี่ราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็ในงานคือรสชาติเดียวกันในห้างหรือว่านอกห้างรสชาติเดียวกัน
นะ รสชาติเดียวกันนะ
อยากจะให้ทุกท่านได้มาลิ้มชิมรสเรียนเชิญท่านผู้ชม
ครับก็วันนี้มาก็ชิมฟรีฮะโรตีนะครับได้รับการสนับสนุนจากวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะมาสนับสนุน มาก็มี มัตตบะเนื้อไก่มีชีสนะมีผักโขมชีสมีกล้วยแล้วมีโรตีธรรมดานะฮะแล้วมีท็อปปิ้งนะมีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่นะครับ นะลองมาดูนะครับ
หลายร้านนะครับ ในบูธนี้ก็จะเป็น จะเน้นในเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิมนะครับไม่ว่าการกินการแต่งกายการใช้
ครับผม ใช่ใช่
ชีวิตนะครับอันนี้เรามาดูในส่วนของการกินก่อนนะครับการกินเนี่ยถ้าบอกข้าวหมกเนี่ยต้องเป็นของพี่น้องมุสลิมนะครับสูตรดั้งเดิมของแท้วันนี้4ถัง
ใช่
ใช้หม้อ4หูนะเป็นข้าวหมกไก่นะครับเดี๋ยวแจกนะครับไม่ต่ำจาก500กล่องด้วยกันนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็มีมัตตบะนะครับโรตีมัตตบะนะครับซึ่งขายอยู่ในห้าง นะครับที่พัทยาแห่งนี้วันนี้นะครับยกจากห้างมาอยู่ชายหาดนะครับก็ทำแจกนะครับได้รับงบสนับสนุนจากวัฒนธรรมเช่นกันนะครับอันนี้ก็มาแจกให้ทุกท่านได้ริมชิมรสกันนะครับในเรื่องของวิถีการกินวิถีอาหารนะครับของ วิถีมุสลิมถิ่นตะวันออกในงานแห่งนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกในส่วนของบูธต่อไปนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ แล้วก็มาชมกันนะครับ ในบูธต่อไป นะครับ บูธต่อไปก็จะเป็นในส่วนของของหายาก นะแล้วก็คนก็หายากด้วย <laughs> ครับผมสวัสดีกุ้มครับผม
วะอะลัยกุมุสสลามครับอาจารย์
นี่วันนี้มีอะไรครับเนี่ย นี่ผ้าสวยๆ
ไม่
นะครับอันนี้เป็นบูธที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของพี่น้องมุสลิม
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ในเรื่องของการในการแต่งกายใช่ไหมครับ
ในการแต่งกายเป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับบ้างก็ว่าเป็นซุนนะห์บ้างก็ว่าเป็นซุนนะห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการแต่งกายที่ ชาวอาหรับ
อืม
ที่เขากินนอนกลางทะเลทรายเนี่ยเขาก็ใช้ผ้าในชีวิตประจำวันเรียกว่า ปูนอนกลางทะเลทรายใช้ละหมาดเป็นสยดะห์ใช้บางทีจนกระทั่งที่เยเมนนะครับอาจารย์ถึงกระทั่งว่าเอาสารบัญมาผูกรถเขายันรถแบบบ้านเราไม่เป็นนะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ผูกรถ
ครับผมเขายันไม่เป็นเขายันแบบบ้านเราไม่เป็น ครับเขาจะใช้สารบัญ มัดรถ แล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์กันครับ
ผืนอย่างนี้นะใช้ลัก
ก็มีบ้างครับแต่ว่าอันจะไม่ใช่เป็นเนื้อพวกนี้ <laughs> พวกนี้เป็นอาจจะไม่ไหวครับ
มาเริ่มจากตัวนี้
ครับผม
อันนี้ผมตอนเด็กๆเนี่ยก็ยังเห็นได้ใช้อยู่
จะ
ก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นลองอธิบายให้
อันนี้เขา
ท่านผู้ชมได้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อนจะ <laughs> ได้สวยงามครับก็อันนี้เขาจะเรียกว่ามับคอเราะห์นะครับผมมับคอเราะห์เนี่ยก็คือฐานเตานะครับซึ่งเราก็จะใช้ถ่านวางตรงนี้นะครับผมใช้ถ่านวางแล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้บะคูรหรือว่าอูดแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ
อ๋อเป็นเปลือกไม้
ใช่เป็นเปลือกไม้แท้หรือว่าบางที่ก็จะใช้มิสใช้อัมพันมันก็จะยิ่งราคาสูงขึ้นไปครับผม ก็ เป็นการฟอกอากาศสร้างเพราะว่ามาลาอิกัตนะครับผม เรียกว่าทุกศาสนาเลยยิ่งพหุวัฒนธรรมเราเนี่ยในการ ทั้งฝั่ง ศาสนาต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะคริสเตียนพุทธหรือว่าอิสลามเราจะรู้ว่าเทวทูตเนี่ยหรือว่าบางศาสนาก็เรียกว่าเทพเรียกว่า จะชอบกลิ่นหอมของหอมทั้งนั้นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วฟอกอากาศ ทำให้เพิ่มออกซิเจน ในที่สถานที่ที่เราจุดนะครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีให้ ทุกท่านที่มาเยี่ยม ชมบูธเนี่ยได้ดมกลิ่นอะไรด้วยมีการสาธิตไหม
ได้ มีครับผมมีครับเดี๋ยวเราจะจุดพอเริ่มแดดร่มลมตกแล้วนะครับก็จะมีด้านนั้นครับอาจารย์อันนั้นจะเป็นเซตโกนผมไฟ
เซตก่อนผมไปสักนิดนึงสักนิดนึง
ครับก็จะมี เขาก็จะ เป็นถ้วยนะครับผมก็ใส่ อินทผลัมใส่น้ำผึ้งนะครับใส่ของต่างๆนะครับผมในเซต ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่แป้ง ที่ใส่แป้ง
เป็น เรียกว่า ครับไว้ผม
อันนี้ก็จะใส่พวก
เช่นเดียวกันเหมือนอันที่บอกใช่ครับใช่ครับอาจารย์
กำมะยานพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ และอันนี้ก็จะเป็น เครื่องต่างๆที่ใช้ในการ
ใช่ครับในการวาง ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อินทผลัมน้ำผึ้งที่เราไว้เปิดปากเด็กนะครับตานี้เด็กครับ
โอ้หายากชุดนี้ทองแดงทั้งชุดเลยใช่ไหมทองเหลือง
ทองเหลืองแท้ทั้งชุดแล้วก็เป็นทองเหลืองเก่าโบราณก็จะแกะสลักอายะกุรอานอยู่ด้านใน ทุกอันเลยนะครับอันนี้มันก็จะหายากแล้วในยุคนี้อันนี้ผมแบกมาจาก ประเทศที่แบบค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกัน
อันนี้เอามาให้ดูมาโชว์หรือว่ามาจำหน่ายด้วย
มีจำหน่ายได้ครับเลยทั้งร้านครับผมทั้งร้านยกเว้นพ่อค้ากับแม่ค้าแล้วก็พนักงานของเราที่เราไม่จำหน่ายนะครับ ที่เหลือจำหน่ายหมดเลยครับผม
แน่นอนจริงๆนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูตรงนี้นิดนึง นี่จะเป็นเครื่องหอม
เครื่องหอม
น้ำหอมไหม
จะ
อันนี้น้ำหอมต่าง
อันนี้น้ำหอมต่างๆครับอาจารย์ก็จะมีเป็น อิสลามเราเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมน้ำหอมที่เป็นออยแท้ๆครับเพราะว่าเรื่องความทนนานและอีกอย่างหนึ่งบางท่านอาจจะกลัวในการที่ เรื่องแอลกอฮอล์นะครับผมแต่จริงๆแอลกอฮอล์ กับตัวที่ฮารอมเนี่ยกับตัวที่ฮาลาลน่ะมันคนละตัวกันแต่บางท่านอยากจะ ไม่ต้องการของชุบฮะเลยก็จะใช้
เพียวเพียวเพียว
น้ำหอมเพียว ครับ
นี่
และอีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ของร้านเราเลยนะที่ตอนเนี้ยน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกครับผมน้ำผึ้ง
original
กระปุกนี้มูลค่าเกือบ2ใบเทาครับกระปุกนี้
ต้องไม่เท่าเลยใช่ไหม
อยากอาจารย์อยากลองชิมไหมครับ สุดยอดมาก
สุดยอดเลยนะ
ครับผม
พอกินแล้ว
ลองให้อาจารย์ชิมสักหน่อยเดี๋ยวผมหยิบช้อนให้สักครู่ครับ
นี่ท่านผู้ชมครับได้ลองชิมน้ำผึ้งที่เขาเรียกว่าสุดยอดที่สุดในโลก
เรียกว่าสุด การจัดอันดับโดยที่วิจัยกันออกมาแล้วด้วยครับอาจารย์ไม่
ได้ มาอันนี้
นี่ครับบิสมิลลาห์
มาชาอัลลอฮ์
รสชาติกลิ่นที่ขึ้นทางจมูก เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ ไม่เหมือนบ้านเราเลยใช่ไหมครับ
มันนัวแล้วก็ไม่หวานแหลม
ครับ
มันละมุน
ก็คือแต่ละอันก็คือจะ ของน้ำตาลก็จะอยู่ 1-2% ในปริมาณน้ำผึ้งก็คือ น้อยมากๆครับผมน้อยมากน้ำตาล
อันนี้มีให้ชิมในงาน
มีให้ชิมมีจำหน่ายครับผมเรียกว่าครบจริงๆอินชาอัลลอฮ์ครับไว้มาพบกันเยอะๆอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับไฮไลท์และของร้านก็คือผ้าสารบัญมาดูครับร้านนี้แล้วเป็นเจ้าของเพจดังนะครับผมก็ติดตามมาจาก
ผ้าสารบัญ
ผ้าสารบัญเนี่ยครับแล้วก็แตกยอดออกเป็นสินค้าตัวนู้นตัวนี้อธิบายเลยครับผ้า
ผ้าสำหรับผ้าสารบัญนะครับด้านนี้
เดี๋ยวครับ
อันนี้นะครับผมสีแดงๆปักสามสีอย่างนี้นะครับก็จะเรียกเป็นบารอสมีนะครับอาหรับก็จะเรียกบาริสมีบาริสมีนะครับผม ก็เป็นที่รู้จักกันว่าถ้าปักสามสีแต่ถ้าเกินกว่านั้นเขาก็จะเรียก มัจนูนะหรือว่ามัจมูอะไปนะครับอ่ะ ถัดมาก็จะเป็นสีทองสีส้มนะครับนี่การทอรอยกี่คืออายุเขาก็จะ40ขึ้นไปแล้วครับ ในแต่ละผืนก็จะมีอายุอันนั้นก็จะ ต้องมี60ปีขึ้นไปแล้วครับรุ่นนั้นนะครับแต่ละผืนก็จะมีความแตกต่างกันส่วนด้านนู้น ของดีและหายากเลยครับผมมะม่วง
อันนี้นะเป็นมะม่วงนะ
บ้านเรารู้จักในนามของมะม่วงอันนี้ร้านเรายังจัดไม่ ได้สัก 8% อินชาอัลลอฮ์ครับ
โอ้มีมะม่วงหลาย
รูปแบบใช่ครับ
เกรดมากใช่ไหม มีมะม่วงอกร่องฟ้าลั่นอะไร
มาชาอัลลอฮ์ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อกี้ทางนี้เขากินข้าวเหนียวหมดไปแล้วเหลือแต่มะม่วงไว้นะครับผม
โอ้โห
ก็จะมีตั้งแต่ฮัจญาร์ตอนปีลึกนะครับผมมีซอยมุนดาฮรีนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นไหมผสมตัวที่ใช้ ขนสัตว์ผสมนะครับมีก็อาหรับเรียกซูฟมีปักมือครับผมตัวนู้นจะใช้มือปักนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการปักจากลูกโซ่ ครับเป็นการจักมือนะครับ ก็แต่ละผืนมีชื่อมีรายละเอียดมีประวัติศาสตร์
ได้
เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเรามาชาอัลลอฮ์
เอาฝากเพจฝากเพจ
ฝากเพจด้วยครับผมเพจของเราชื่อซุนดุสครับผม
แจ้ง ผู้ประกอบการนะครับ
SUNGDUS
หรือว่า
ร้านอยู่ที่พัฒนาการ 20 แยก
ผู้มาร่วมงาน
10 ครับผม
ก็แล้วแต่นะครับรถที่จอดฝั่ง
สุดยอดนะครับนี่คือ
ด้านชายหาดนะครับฝั่ง
วัฒนธรรมมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมนะครับถิ่นตะวันออกเพียง 2บูธเท่านั้นที่เราเดินทางมาเนี่ยนะครับ
ถนนฝั่งบูธอาหารนะครับช่วยนำรถออก จาก บริเวณแผงกั้นโดยด่วนนะครับหรือว่าตลอดแนวชายหาดนะครับเพราะจะใช้สำหรับ
ณตอนนี้สุดยอดนะครับแล้วก็มีรายละเอียด นะครับปลีกย่อยอีกมากนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่าน
เป็นที่จอดรถของคณะผู้มาเปิดงานครับ
มาสัมผัสด้วยกับตนเองนะครับและบูธนี้ก็ตั้งอยู่
แจ้งอีกครั้งนะครับถ้าท่านไม่นำรถออกนะครับก็เรา
3วัน 3คืนด้วยกันที่พัทยากลางแห่งนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับเพื่อให้งานของเราไม่มีข้อ
ญาซากัลลอฮ์ครับผมไปชมบูธอื่นกันต่อครับผม แหมน้ำผึ้งนี่สุดยอดนะครับ
ตก
ได้กินแล้ว
บกพร่องนะครับ เพราะว่า
โอเคนะครับ
ระดับท่านจุฬามาเปิดได้ต้องเรียบร้อยนะ
นี่ ส่วนนี้นะครับจะ
ขอแจ้งอีกครั้งนะครับ
นี่แหละครับสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามสำนักจุฬาราชมนตรี
RPD นะครับเป็นคนประกาศนะครับแจ้งให้ร้านค้า หรือผู้มา
นะครับอาจารย์ครับสามีกุ้มครับ
ร่วมงาน ในครั้งนี้ช่วยนำรถออกจากฝั่ง
บูธนี้นะบูธที่
ชายหาดโดยด่วนนะครับตลอดแนวเลยนะครับ
ของสถาบันเป็นไงบ้างครับ
อ๋อนี้เป็นเกี่ยวกับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ช่วยนำรถออกโดยด่วนเลยนะครับ
เป็นสถาบัน พัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามยุคใหม่
พิธีใกล้จะเริ่มแล้วนะครับช่วยนำรถออกโดยด่วน ขอบคุณครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม ก็ จะมี ผู้ที่เข้ามาศึกษาก็จะเป็นพวกกรรมการจังหวัด
เรื่องของการพัฒนาการอบรม
นี่สำหรับ มุสลิม จะ8ครับ ส่วนมุสลิมะ นี่5แล้วครับ
ครับผมนี่ครับก็มาชม กิจกรรมของสถาบันได้นะครับที่บูธอยู่ในงานของเนี่ยครับวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกนะครับ3 วัน 3 คืนนะอาจารย์
ใช่ครับ3 วันครับ
อีกบูธหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณ กันตรงนี้ นะครับ ก็จะมีการเตรียมงานนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆให้มองเป็นภาพมุมกว้างไว้นะครับตอนนี้อันนี้บรรยากาศก็จะเห็นเป็นชายทะเล ทีมงานพอจะถึงตรงนู้นไหม พอจะถึง เต็นท์นู้นไหมครับ ลองเดินดูนะครับเดี๋ยวลองเดินดูนะครับเพราะว่าสัญญาณ จาก จุดที่เราได้ส่งถ่ายทอดสดนั้นนะครับอาจจะขาดขาดหายยังไงเดี๋ยวทีมงานแจ้งด้วยนะครับ เราก็จะเข้ามาชมการตอกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ตรงนี้ เป็นการ แกะสลักนะครับ อันนี้เป็นการแกะสลัก เลยนะครับ ตรงนี้ใครจะอธิบายเชิญเลยจ้า เชิญครับ นี่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับจะให้ทุกท่านได้ดูว่า ในงานของ ที่พัทยากลางนี้นะครับได้มี ในส่วนของการแกะสลัก นะครับไม้แบบ สดๆให้ได้ชมเลยนะครับ อันนี้ครับ ที่เห็นนี้คืออะไรครับการแกะสลัก
นี่คือการแกะสลักไม้เนื้อแข็งที่เอาไว้ทำปราสาทสัจธรรมของเราค่ะ ใช่ค่ะ
ปราสาท
ซึ่งค่ะ
สัจธรรมนี่คืออยู่ที่พัทยานี่นะ
ใช่ค่ะพัทยานาเกลือค่ะ
ครับผม
ลวดลายก็จะเป็นลวดลายผสมผสานของหลายๆและวัฒนธรรมไว้ด้วยกันในปราสาทค่ะ
ครับผม
ใช่
อันนี้ที่ช่างกำลังแกะอยู่เป็นการสาธิตเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวปราสาทเนี่ยก็จะทำจากไม้
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเป็นไม้สักไม้แล้วแต่ไม้มาผสม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดแล้วก็ใช้มือแกะสลัก100%ค่ะนี่คือการเรานำเสนอเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ทุกท่านที่มางานนะครับมหกรรม ของพี่น้องมุสลิมนะครับถิ่นตะวันออกแห่งนี้ก็จะมีการสาธิตอย่างนี้ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็จะมีการ เสวนาพหุวัฒนธรรมนะครับ5ศาสนานะครับในเรื่องราวของชุมชนพัทยาแห่งนี้ที่พี่น้องมุสลิมนะครับได้อยู่ร่วมกันนะครับ ทั้ง5ศาสนานี้เป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ด้วยความสงบสุขนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาเป็นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับไปดูอีกบูธหนึ่งนะครับซึ่งบูธนั้นก็จะเป็นในส่วนของพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับมีอาจารย์ตอเฟกนะครับก็เป็นหนึ่งในแกนนำนี่ นี่เขาบอกก็โชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อยนี่
ตัวเป็น
ตัว
อันนี้ตัวไม่เป็นอันนี้ตัวเป็น
นะครับอันนี้พหุวัฒนธรรม ในพัทยานี้คุณเฟซครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของนอกจากครับพหุวัฒนธรรมเนี่ยในถิ่นอื่นๆเนี่ยก็จะมี3ศาสนาแต่ที่นี่ถึง5ศาสนาด้วยกันเป็นไง
ห้าศาสนา ในจังหวัดชลบุรีนะแทบจะเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยมั้งนะใน รูปแบบของจังหวัดนะที่ว่ามีห้าศาสนาอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็มีทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนา พระซิกศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งที่ในแต่ละ ได้รับการเชื้อเชิญจากปราสาทสัจธรรมเนี่ยให้มาจัดทำพิธีถวายพรห้าศาสนาที่ปราสาทสัจธรรมนะครับในแต่ละปีแล้วก็ในปีนี้ที่ว่าเป็นพิเศษหน่อยตรงที่ว่าให้ตัวแทนของทุกศาสนามาเป็นส่วนหนึ่งของงาน ภาคร้อนด้วย ภาพใหญ่ ในเวทีเดียวกันนะครับซึ่งที่มีทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธอันนี้ท่านพิจารณ์วิริยพันธ์กับคุณวรกรวิริยพันธ์นะครับที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกันพูดกันง่ายๆแล้วก็นี้ศาสนาซิกและนี้พราหมณ์ฮินดู นะครับห้าศาสนานี้อยู่ในจังหวัดชลบุรีแล้วก็อยู่ในเมืองพัทยา เราจะทำกิจกรรมร่วมกันกันบ่อยๆซึ่งที่ล่าสุดที่ผ่านมาก็คืองาน Feel Good Food Fun Fest ที่จัดที่ขอบอ่างน้ำมาประชันหน้าโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง อันนี้ก็จะเป็นห้าศาสนาที่เราทำงานกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับมาทำงานร่วมกันมาเป็นแบบพหุแท้ๆนะครับอยู่กันได้นะครับไม่ทะเลาะกัน ผมกับ ทะเลาะกันมากกว่า
<laughs> และในงานนี้ ท่านผู้ชมครับในงานนี้มีการเสวนาด้วยนี่คือไฮไลท์ของพหุวัฒนธรรมของงานเลยนะครับมีการจัดการเสวนาซึ่งในศาสนาของอิสลามเนี่ยมีท่านอาจารย์อาลีเสือสมิง
ศาสมิง แล้วก็ในศาสนา
นะครับ
คริสต์เนี่ยดร.บัญชา
ครับผม
ที่ดังใน TikTok นะถ้าใครติดตามชมอยู่ก็จะได้ทราบ
ครับ
นะครับแต่เสวนาบนเวทีหลังจากพิธีเปิดแล้ว
ครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ติดตามไลฟ์สดของ Ameer Channel นะครับและก็ทุกช่องทางนะครับที่ประชาสัมพันธ์ของงานนี้แต่ว่าทาง Ameer Channel นั้นก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่ณวินาทีนี้นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการเสวนานะครับพหุวัฒนธรรม5ศาสนาณช่วงเวลานั้นส่วนไฮไลท์ของการเปิดงานในค่ำคืนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของการเปิดงานในภาคพิธีการนั้นเป็นท่านใดบ้างที่ให้เกียรติกับชาวพัทยาที่จะมาในค่ำคืนนี้ก็ติดตามรับชมณช่วงเวลานั้นเป็นงานยิ่งใหญ่มากนะครับอยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสนะครับในงานมหกรรมมุสลิมนะครับถิ่นตะวันออก 16 17
18 3 วัน3 วัน
18 นะครับมกราคม 3 วันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอื่นๆของงานกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ได้บูธเทศกาลอย่างนี้เดี๋ยวแดดร่มลมตกยังไงก็จะได้ชมในส่วนต่างๆกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ แน่นอนจริงๆ นี่เป็นบรรยากาศลานจัดงานนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วในเรื่องของ เก้าอี้ให้กับแขกผู้มีเกียรติ ที่จะมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ เวทีอยากให้ท่านได้ดูเวทีนะครับอลังการ อยู่ชายหาดพัทยาเลยครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็นโซนห้องละหมาดนะครับซึ่งจัดสถานที่ละหมาดแล้วก็มีนิทรรศการให้กับท่านทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็พานำทุกท่านชมบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้นะครับและติดตาม Ameer Channel ไว้นะครับจะได้พบกับบรรยากาศของงานนี้ อย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้ง3 วัน 3 คืนเลยนะครับที่พัทยากลางแห่งนี้ครับ